เดินอ้อมนะคะเอาเดินอ้อมมาฝั่งนี้เพื่อที่จะมาเข้านมฝั่งซ้ายนะคะ โอ้ยฉี่ฉี่เงี้ยวเงี้ยวแล้วเงี้ยวแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ต้องได้แม่เนาะตอนนี้ลกลกออกแล้วนะคะแม่แม่นี่กะละมังหนึ่งเลย ล่อล่อให้ผู้เฒ่ามาตะบานมาเฮ็ดเอาด้วยกันนี่บ่ฮู้เฮ็ดเขาย่างหื้อหนึ่งเอา
ก็ล่าง
ล่างล่างปาดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นติ
ย่างก็ได้
ล่างปะล่างล่างแล้วก็ปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นอืม อืม
ปาดปาดเป็นบางๆเป็นคือเนื้อเฮาตากแดด
อืมเพราะว่าลูกแรกนั่นอันอิหยังก็ อัน ลุงเหย้าแล้วมาเฮ็ดให้ อืมลุงเหย้าแล้วมาเฮ็ดให้ลูกแรก
ดังไฟเตาคือเตาย่างปลา
อืม อืมนั่นห้อง พ่อพ่อควานนะคะกำลัง
อยากนี่ละย่ำอยาก
กำลังจะอ่า
ระวังเด้อพี่ชาติเอ้ย
เอากินนม พยายามเอากินนมนะคะ
เอาไว้เด้อพี่ชาติเออ
อืม
เนาะ ตาแป้นนี่นี่หูบอพี่แป้นพี่แป้น
อืม
เอาเจ้าแล้ว
เอออยู่นมใส่ให้ลูกอยู่
อยู่อยู่แต่ว่าทำบดูด
อยู่หัวนมใส่อยู่แต่ดูกบ่ดูดติ คือบ่ดูดวะ สไตล์เดียวกันกับพีเลยนี่ เขาหัวนมแต่บ่ดูดบ่อาดูด สไตล์เดียวกันเลย อู้ขาหน่อยเหยียบพอเพิ่นไหมล่ะ <laughs> ขาเหยียบพอ
มันเป็นอย่างเราก็เป็นบางพีอยู่
อืม พี่คุมได้นะ
ยกหัวขึ้นนี่ลาพาดูดพาดูดดูดแล้วก็แล้วนะ มันต้องเอาโซ่เอาโซ่โซ่มัดขาหลังนี่
บ่ตันหูดูด บ่ตันเอาปากคาบนม
หลังข้างขวาซ้าย นี่นี่นี่โซ่นี่หัน
เฮ้ยมือหน่อย มือหน่อยขั้วดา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 ว
เอาขยะไปถิ่มปลาได้ปลาผูกมังนึง
ขั้วดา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 ว เดินอ้อมนะคะเอาเดินอ้อมมาฝั่งนี้เพื่อที่จะมาเข้านมฝั่งซ้ายนะคะ
บ่ไป
โอ้ยฉี่ฉี่เงี้ยวเงี้ยวแล้วเงี้ยวแล้ว เงี้ยวอยู่เงี้ยวอยู่ เงี้ยวก่อน จะมาเข้าเต้าฝั่งนี้นะคะ อันเขาได้อยู่ค่ะแต่บ่ตันหูอาปากใส่นม <laughs> บ่ตันหูดูดนมบ่ตันหูอาปากเก่า อันนี้ลกช้างนะคะเป็นลกช้างนะคะ กำลังนึ่ง ส่วนพ่อพ่อควานเออถือคน กำลังช่วยกันขุดหลุมนะคะ อันนี้พ่ออันนี้พ่อคูณพ่อพริกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยับแม่ตายมาหนาแน่ค่ะเพราะว่า จะเอามาไว้ที่หลักนี้นะคะ ยืนรับติลูกฮะ คือบ่กินนม บ่หิวบ่
นมมันบ่ออกมันดูดมันออกเลย
เออ
แม่มันนมบ่ออก มันเหนียว
อืม น้ำนมแม่บ่ออก
นมแม่บ่หลาย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปใส่ โอ้โจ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  เดินมาตามแล้ว นอนแล้วนะคะเทียหนึ่งถิ่มตัวลงนอนแล้วนอนหมองกองไส้ ตอนนี้กำลัง ขัน ขันแม่ใหม่อยู่นะคะเพราะว่า เอาเลื่อนเลื่อนไปหน้าอีกนะคะขยับไปเรื่อยๆน้อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะจะตาแดงจึงคืง
เออ
อืม เฮ้ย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 
บ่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 ให้กินน้ำผมบีบนมใส่แล้วผมเอาสลิงบีบใส่แล้ว ห้ามกินน้ำยังวะบ่ให้กินน้ำ
อืม พอนมเตยพอนมเตย
อันตราย
แปดเตยแปดเตย
ไม่เห็นเพิ่นกินน้ำหลาย มันสีไหลท้องมันร่วงเลย
ขี่จักเทียนละนี่
สี่สามสี่สามเที่ย
โอ้ ถ่ายสามครั้งแล้วนะคะ
แต่ว่าเหี่ยวดูอยู่
เงียวดุโอ้ โอเค เบิ่งอีพีเพิ่นแต่แหล่นแต่แหล่นแต่แหล่นแต่อยู่ <laughs> โอ้ยนอ โอ้ห้องล่ะ
ใช่ มาหยังมันแดด
ไปเข้าห่มลูกไปเข้าห่ม เข้าห่มเออเออย่างไปแล้วเออเออย่างไปเออ เออ พูด
โอ้หายครับ
มะโจ ตำส่งหายคือคือบัดย่ำให้เข่าแต่แต่บ่เข่าซ้ำ
หัวใจจะไหว
อืมเข่าแต่แต่หัวใจจะวาย <laughs> อืม อืมอยากคั่วลูก เออเออเออ
หิวนม
โอ้ยหิวแล้วน้ำลายไหลหยุดหยุดหรอ
เอาเกียร์พามาเช็ดปากจ้างหน่อย ปลากระดับ
อีผ่านี่ผ่าสะอาดตัว
บ่ตัว
อ่ะตัวนั้นมันเซ็ตขี่แล้ว
ผู้ใดเราไปเสร็จ
เขาไปยังมาคือ
ปลานิ่มๆที่ยาวขากระด้างมาได้
อันนี้หนึ่ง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 ลกช้างนะคะ หนึ่งลกช้าง ยังไม่หมดนะคะอยู่ในอยู่ในถังนี้ยังมีอยู่นะคะ หนึ่งแล้วกับไปตากค่ะ แม่ก็เปิดนมให้อยู่แต่ลูกบ่ทันอยาก กะเขาได้สลิงใส่ให้อยู่เนาะ บีบใส่แก้วเอาใจดูดให้ดูดอยู่ แม่ให้กินแต่ลูกบ่กิน นมออกบ่ทันน้ำนมบ่มี
แต่ลูกแรกแล้วทั้งกีฬาที่ไม่ขี้มือคุณเออบีบนมให้กินขี้มือคุณ ใส่สลิงจอกคุณว่า
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวนี้มันมาแตะใส่ว่าจับแต่แม่เจ เออ มันดื้อบ่ไดโนเสาร์ตัวนี้หอกแท่งเลย
เอาเสียมาให้เช็ดสั่งเนี่ยกูคือเอาให้เสียละสูอาเสียมาแก้ออกให้กูตัวแม่แกกินหมดเลย
ใส่แล้วแก่บ่เป็น อืม เหงาปะนะแก่แล้วเนาะ พอเพิ่นแก่แล้วเนาะเออตีเลยตีเลย
คือหูว่าเป็นพอเอา
อืม อืม อยากอยู่เด้นั่นดูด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 ขาพอเสียมอยู่นั่น อีหล่าคือบ่ดูดนมลูก
ไปกินนมให้น้องมึงเนี่ยแล้ว
สไตล์เดียวกันกับพี่เขาเลย
นมให้น้องมึงเด้อ
กินนมยากนั่นอ้าปากใส่อยู่
อีปีใหม่
อืม
อยากกินว่าย่างเห็นหอดพ่อดูดเม็ดดูดไฟดูดรักดูดเลี้ยงก็ติดแบบนี้เออดูดคนเขาใกล้ดูดขาคนดูดแขนคน ดูดหยังจบเลยเลย
ดูดดูดคือกันแต่ว่าเอาเขานมผัดบ่ดูด
อันนี้มันบ่ทัน กระเพาออกหมดคือปีใหม่ได้ปีใหม่เกี่ยวหมดจนว่าบ่เหลือหยังแล้วเนาะห้องอยากกินกันว่า
อันนี้
ขนาดหมอบอกว่าบ่ให้ไปเด็กแห้งเลยบ่ให้ว่าเป็นยันนมมันอักเสบเนี่ย
หุยหุยหุยเอามือเข้าปากเอ้ยเอ้ยเอ้ย
จนสุดท้ายแล้วหมอบอก
ดูดมือดูดมือจุบจุบจุบอืม โอ้
ใส่ขวดแล้วจอก
หิวบ่หิวบ่อีหล่าคือบ่กินนมลูก อืม
แต่ว่า
แม่ก็คือไปเซ็นไปบอกคนสุหมองสุบอลแล้ว
เอาขึ้นเอาเลยนม ระวังแต่ขี่ไก่กันละคือยันคือพนวานขี่ไก่มันหยานะนมมันหายเพราะว่า ไอ้ตัวใดขี่ไก่ลูก บ่กันมันกันแต่ขี่ไก่หยาไหมเออเพราะว่าแต่สร้างมัน
เว้าไป
บ่แต่สร้างมันสิคือขี่ไก่เออมันลังโตมันผิดตระกูลนี่หลีลังโตกับบ่ผิด
ป้าป้าลูกป้าอย่าเล่นเดียนป้าป้าป้าเออห้องแล้วห้องแล้วห้องแล้วห้องแต่ว่าถอยเอาแม่ก็เปิดนมให้อยู่ได้ล่ะลูกกินเอาอะนั่นน่ะเอออุ้ยแม่เปิดนมให้จนว่าไปเฟียตะพออยู่หั่นตัว
ว่าเอาตรงออกกันนี้ปล่อยมันสู้เพราะว่าเฮาสู้สู้มันเลยบ่ทันได้ดอกมันบ่ทันได้สู้นมครับถ้ามันสู้ก็ขาดจังคอยสู้มันขึ้นเลยไอ้มันนอนน้ำขาแม่มัน
มันก็ได้กินเรื่อยเนาะอันอันบีบใส่สลิงให้เนาะบีบใส่สลิงให้อยู่อืม
มันได้ดูดขาแม่มัน ปล่อยมันขึ้นไว้โลด
ปะปะ
แม่ที่แม่มันได้กินบ่พอเออปล่อยมันขึ้นไว้โลด
โอ้เตาะถึกลูกจังได๋เตาะแห้งแท้
บ่สนใจมันเลยเออ
ข้าตะเล่นเนาะแน่แน่บ่แม่นนมเด้นั่น <laughs> บ่แม่นนมเด้นั่นบ่แม่นนมเด้นั่นอืมอืมฮะสะดือเด้อพ่อใหญ่เต็มมันสิดึงสะดือลูกได้
มันท่านจะจกปากแม่มัน บอนมันจกฉี่จกฉี่ลูกมันไป
ฮั่นฮั่น
ดมเหี่ยวลูก
อืม
แม่นกำลัง
โอ้ย
กระทั่งเจ็บท้องทั้งหนหวยน้ำเนาะทั้งบ่ได้นอน
ออกง่ายก็ง่ายจนว่า จะว่าคือบ่กินนม
น้ำนมมันก็บ่อันนี้แล้วมันก็เป็นเครียดๆแน่อยู่จักหน่อยนำมันบ่ได้พักผ่อนให้ลมมันดีๆหานมมันมาอยู่ในภาวะเครียดอยู่ตอนนี้เลือดออกหลาย
แต่แต่ยามเหี่ยวบ่มีเลือดออกแล้วเด้ปกติทุกโตทุกโตนี่มันสิหลายเด้
เออมันกำลังเริ่มแห้งบ่บัดนี้มันก็สิห่างๆโดนๆเหี่ยวอีกสองสามถ้ามันเหี่ยวเต็มที่น่ะมันจังค่อยสิออกอันนี้มันเหี่ยวหยัดอยู่
โอ้ยโอ้ยไปดูดขาพอปะเอ้ยอยู่น้ำสั่งจังได๋สั่งเล่นดิน
หัวไปใส่ขาแม่แล้วจะให้มันดูด
ไงไปไล่พุ่นมัน
มันอันตรายเด้
อ่ามันมันบ่ทันเข้านั่นดอก
มันสกปรกผ้าโตนั่น
เพราะมันจะถ้ามันไปดูดคนมันจะดูดตลอด
มันก็จำขาจำกินก้น
โอ้ ถ้ามันดูดคนมันสิดูดตลอดมันสิบ่ดูดนมแม่อืมงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่
คนหลายกว่า
ปะปะปะบ๊ายบายค่ะ